รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนวัวไล่ทุ่งต้นทุนต่ำแต่ราคาตกมาหลายปีแล้ววอนรัฐดูแลหน่อยที่ลพบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
คนลพบุรี
คนลพบุรีมีอาชีพเลี้ยง
วัว จ้ะ
เจ้าทิ้งคันท้ายทิ้งวัวทิ้งไรไม่คืนแต่เดี๋ยวนี้ควันยืน
เรา
คนลพบุรี
คนลพบุรี
ผ่านอำเภอพัฒนานิคมของจังหวัดลพบุรีเมื่อวันก่อนเห็นชาวบ้านต้อนวัวไล่ทุ่งฝูงใหญ่ไม่ต่ำกว่า300ตัว
ข้างหลังเราเนี่ยไปเห็นต้อนกันมาก็โยกก็โยกโอ้โหผมเห็นแล้ว น่าทึ่งมากเลยฝูงใหญ่มาก200กว่าตัวเหรอ
จ้ะ
ที่กี้บอกผมนะ
จ้ะ
ตอนนี้วัวราคาตก
ตกมาก
เนื่องจากอะไร
ก็ไม่รู้ตกมาประมาณ 2-3 ปีแล้วปีนี้ปี
โล 2-3 ปีแล้ว
3แล้ว จ้ะ
เป็นภาพของความงดงามของสัตว์เลี้ยงที่เดินกันเป็นฝูงใหญ่ๆ
ไม่หึงไม่หวงไม่ห่วงไม่หา ไม่รักไม่มา
อย่างแพงสุดในฝูงนี้ก็ 20,000
จ้ะ
นะ
ถ้าอ้วนจริงๆได้ 20,000
ถ้าอ้วนจริงๆนะได้ 20,000 พ่อค้ามาตีเลย
จ้ะ จ้ะ
แต่เรายังไม่ขาย
จ้ะ
เลี้ยงไว้ก่อนเนาะ
จ้ะ
หญ้ามีคอกมีน้ำมีให้กินฟรี
จ้ะ จ้ะ
ใจบุญเนี่ยให้กินฟรี
ก็ต้องกินฟรีแล้ว
ดูเพลิดเพลินดีแต่ลึกลงไปก็มีปัญหาแฝงฝังอยู่
ถ้าเลี้ยงไว้อย่างเงี้ย ถือว่าเป็นอาชีพสุขสบายไหม
ก็จะว่าสบายก็สบายจะว่าลำบากก็ลำบาก
เนาะ
เพราะว่ามันไม่มีวันหยุด
โอ้ต้องดูแลเขาด้วย
จ้ะเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีฝนตกฟ้าร้องก็ต้องออกตลอด
หาหญ้า
จ้ะ
หาน้ำให้เขากิน
จ้ะ
แม้วัวไล่ทุ่งจะต้นทุนต่ำปล่อยให้กินหญ้าตามทุ่งตามท่ากินน้ำตามบึงตามหนองแต่ปัญหาราคาตกต่ำมาเยือนยามขายหลายปีแล้ว
ขี่เก่งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังนะจะบางกอกจะหลอกพานางเร่ขาย
เขาอยู่กับเรากี่ปีโดยทั่วไป
ถ้างัวตะกอก็ประมาณ 7-8 เดือน
โอ้
ถ้าใหญ่นะถ้าราคาดีก็ปล่อยแต่ถ้าราคาไม่ดีก็ ปีกว่าเกือบ 2 ปี
อ๋อ เนาะ
จ้ะ
ที่อยู่กับเรา
ที่อยู่กับเรางัวตะกอเรานะ
ทุกตัวล้วนเป็นวัวลูกผสมจากเคยขายได้ตัวละ 40,000 บาทก็เหลือเพียง 20,000 บาท
เลี้ยงวัวเนี่ยมันเหมือนมีเงินเก็บอยู่อย่างลูกจะไปโรงเรียนบางทีไม่มีวัวขาย
จ้ะ
นะ
ใช่
ได้เรื่อยๆ
ใช่
เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สบายๆ
ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งก็
แต่ไม่สบายมาก
จะเรียกสบายก็ไม่ใช่จะลำบากก็ไม่ใช่แต่ก็ทุกวันนี้ที่บ้านก็ไม่มีอะไร
ต้องดูแล ก็มีวัวนี่แหละ
ก็มีงัวแหละ
วันก่อนท่านรมช.อิทธิบอกว่ากำลังพยายามเปิดตลาดจีนให้วัวราคาสูงขึ้น
ขี่เก่งไม่
ลืมเกวียนจะพี่เพราะนวลกลัวน้ำตาปลีจะเด่นจะดีแค่ไหน
เราทำมาตลอดคือทำยังไงให้ราคาโคเนื้อเนี่ยมันขึ้น นะครับขณะนี้เนี่ยเอกสารทุกอย่างส่งไปที่สถานทูตจีนหมดแล้วที่ประเทศจีนหมดแล้วเพื่อที่จะขอให้ นำโคเนื้อส่งออกได้ประมาณปีละ 2-3 แสนตัว ท่านทูตก็รับปากว่าจะเร่งให้โดยเฉพาะปีหน้าเนี่ยเราจะมีความสัมพันธ์ครบ50 ปีกับประเทศจีนจะขอตรงนี้ จากประเทศจีนว่าให้เป็นของขวัญกับพี่น้อง เกษตรกรที่เลี้ยงโคของประเทศไทยด้วยครับ
วัวของเรา
สายพันธุ์ดี
สายพันธุ์ดีนะ
จ้ะ
ถ้าใครอยากซื้อต้องมาที่นี่คอกอะไรนะฮะ
ของนฤมลจ้ะ
คอกนฤมลนะครับ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าทุกที่มีปัญหาหมดแม้แต่การเลี้ยงวัวเนื้อไล่ทุ่งครับ
ตำบล
โคกสลุงจ้ะ
อำเภอ
พัฒนานิคม
จังหวัด
ลพบุรี
โอ้ไปแล้วมันนำเราไปแล้วนะ
ภาครัฐต้องรู้ต้องอุ้มต้องชูคนจนหากภาคเกษตรทุกคนเปี่ยมสุขล้นชาติจะสบาย อาหารมีกิน มีเหลือก็พอเพียงขายปากท้องอิ่มเต็มถึงกายตลาดหนอนายต้องช่วยเขาที ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอให้ช่วยแก้ปัญหาวัวราคาตกโดยไวเงินทองจะได้ไหลลงไปในหมู่บ้านมากขึ้นอำเภอพัฒนานิคมลพบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ 799,000 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้
ปากท้องอิ่มเต็มถึงกายตลาดหนอนายต้องช่วยเขาที